ขอเดินนิดนึงนะ ขอทางนิดนึงนะ
คืออะไร
เสียงดูมาดูมาจากไหน ตลกอ่ะ
เฮ้ยวันนี้ตีเข้าแล้วเว้ย
เอาผมอย่างนี้นะ พี่ซีเนี่ยมาจุกขึ้นคนนี้เลย
เอา หล่อๆพี่ซี
มาจุกขึ้นคนอย่างนี้โอเคปะ
บ๊ายบายบ๊ายบาย สู้สู้ เฮ้
วันนี้คือตรงนี้เลยเหรอ
เอาตรงนี้ได้ปะ
เอาทรงนี้ เอาทรงนี้ เอาทรงนี้นะ
บ๊ายบาย
โอเค สู้สู้ สู้นะ สวัสดีค่ะ
เจอกันที่ทุ่งบางกะปิ
เจอกันนะเจอกัน
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย
เยี่ยมมาก